นักเรียนกลุ่มแรกที่เข้าแข่งขันคือกลุ่ม Silver นะคะป สองทับหนึ่ง เด็กหญิงกัญญากรจันศรีมายืนตามเลขห้องเลยค่ะป สองทับสอง เด็กหญิงนรีการ กองทองเริงป สองทับสาม เด็กชายปาพินปพินวิทย์หงทับทิมป สองทับสี่ เด็กชายสติธามีชื่นป สองทับห้า เด็กชายพัชระแสงไฟป สองทับหก เด็กชายชยานิน คุณบันเทิงป สองทับเจ็ด เด็กชายปาวริศ เอกธรรมกิจ และป สองทับแปด เด็กหญิงกุลชา มัทวรัตน์ ตอนนี้ผู้เข้าแข่งขันเข้ายืนประจำตำแหน่งห้องเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอให้ห้องเจ็ดกับห้องแปดห้องเจ็ดยืนห่างนิดนึงนะคะ อ่ายืนห่างกันนะคะ ห้องห้ากับห้องหกด้วยค่ะ ยืนห่างกันค่ะ ขอย้ำนะคะ ห้ามหันไปดูคำตอบเพื่อนนะคะ กรรมการเห็นใครหันไปดู จะต้องถูกตัดสิทธิ์จากการแข่งขันทันทีนะคะ พร้อมนะคะ ข้อหนึ่ง เริ่มค่ะ
เริ่มค่ะ สิบห้า บวก ห้าสิบสี่ ลบ สอง ลบ ห้า ลบ สิบเอ็ด เท่ากับ
ชูกระดานค่ะ คำตอบคือ ห้าสิบเอ็ด ห้องที่ตอบถูกต้องคือ ห้อง หนึ่ง ห้อง สอง ห้อง สาม ห้อง สี่ ห้อง ห้า ห้อง หก ห้อง เจ็ด ห้อง แปด ค่ะ เคลียร์กระดาน ข้อสอง เริ่มค่ะ
Finger พร้อม เริ่มค่ะ เจ็ดสิบห้า บวก สี่ ลบ ยี่สิบห้า ลบ สาม บวก สิบห้า เท่ากับ
ชูกระดานค่ะ คำตอบคือ หกสิบหก ห้องที่ตอบถูกต้องคือห้อง หนึ่ง สอง ห้อง สาม ห้องสี่ ห้องห้า ห้องหก ห้องเจ็ด ห้องแปดค่ะ เคลียร์กระดานค่ะ ข้อสามเริ่มค่ะ
Finger พร้อม เริ่มค่ะ ห้าสิบสี่ บวก สิบห้า ลบ สาม ลบ สิบเอ็ด ลบ ห้า เท่ากับ
ชูกระดานค่ะ คำตอบคือห้าสิบห้องที่ตอบถูกต้องคือห้องหนึ่งห้องสองห้องสามห้องสี่ห้องห้าห้องเจ็ดห้องแปดค่ะ เคลียร์กระดานค่ะ ข้อสี่เริ่มค่ะ
Finger พร้อม เริ่มค่ะ หกสิบเจ็ด ลบ สิบห้า บวก สอง บวก ยี่สิบห้า ลบ สี่ ลบ ห้าสิบ เท่ากับ
ชูกระดานค่ะ คำตอบคือยี่สิบห้าห้องที่ตอบถูกต้องคือห้องหนึ่งห้องสามห้องสี่ห้องห้าห้องเจ็ดห้องแปดค่ะ เคลียร์กระดานค่ะ ข้อห้าเริ่มค่ะ
Finger พร้อม เริ่มค่ะ เจ็ดสิบเก้า ลบ ยี่สิบสี่ บวก สาม ลบ ห้า บวก ยี่สิบ บวก หก เท่ากับ
ชูกระดานค่ะ คำตอบคือ เจ็ดสิบเก้า ห้องที่ตอบถูกคือห้องสามห้องสี่ห้องห้าห้องเจ็ดห้องแปดค่ะ ถ้าครูบอกว่าชูกระดานแล้วคือกริ๊กและชูกระดานนะคะถ้าใครชูหลังจากนั้นจะไม่ได้แล้วนะคะ ข้อหกเริ่มค่ะ
Finger พร้อม เริ่มค่ะ เก้าสิบห้า ลบ สามสิบ บวก สิบสี่ ลบ ห้า ลบ สิบสาม บวก เจ็ด เท่ากับ
ชูกระดานค่ะ คำตอบคือหกสิบแปดห้องที่ตอบถูกต้องคือห้องหนึ่ง ห้องสามห้องสี่ห้องห้า ค่ะเคลียร์กระดานค่ะ ข้อเจ็ดเริ่มค่ะ
Finger พร้อม เริ่มค่ะ สี่สิบสี่ ลบ สามสิบสอง บวก สิบสอง ลบ สี่ บวก สิบสอง บวก เจ็ด ลบ สิบสี่ เท่ากับ
ชูกระดานค่ะ คำตอบคือ ยี่สิบห้า ห้องที่ตอบถูกต้องคือห้อง สอง ห้อง ห้า ห้อง หก ห้อง เจ็ด ห้อง แปด ค่ะ เคลียร์กระดานค่ะ ข้อ แปด เริ่มค่ะ
Finger พร้อม เริ่มค่ะ ยี่สิบสี่ บวก ยี่สิบห้า ลบ สามสิบสอง บวก ห้าสิบเอ็ด บวก สิบ ลบ หก บวก ห้า เท่ากับ
ชูกระดานค่ะ คำตอบคือ เจ็ดสิบเจ็ด ห้องที่ตอบถูกต้องคือห้อง หนึ่ง ห้อง สอง ห้อง สาม ห้อง สี่ ห้อง เจ็ด ห้อง แปด ค่ะ เคลียร์กระดาน ต่อไปข้อ เก้า ค่ะ
Finger พร้อม เริ่มค่ะ ห้าสิบห้า บวก ยี่สิบสี่ ลบ เจ็ด บวก สิบห้า ลบ ยี่สิบเอ็ด บวก สามสิบสอง ลบ เจ็ด เท่ากับ
ชูกระดานค่ะ คำตอบคือ เก้าสิบเอ็ด ห้องที่ตอบถูกต้องคือห้อง สี่ ห้า ห้อง เจ็ด ห้อง แปด ค่ะ เคลียร์กระดานค่ะ ต่อไปข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ข้อ สิบ เริ่มค่ะ
Finger พร้อม เริ่มค่ะ เจ็ดสิบเจ็ด ลบ ยี่สิบหก บวก ห้า ลบ หก บวก สิบสอง บวก สิบเจ็ด ลบ แปด เท่ากับ
ชูกระดานค่ะ คำตอบคือ เจ็ดสิบเอ็ด ห้องที่ตอบถูกต้องคือห้อง สอง ห้อง สาม
สี่
ห้อง สี่ ห้อง เจ็ด ห้อง แปด ค่ะ เคลียร์กระดานค่ะ
ว้าวว้าวว้าว
จากนั้นผู้เข้าแข่งขันหันหลังไปหันหน้าไปทางจอค่ะ
ลูกมีตัดเชือกอ่ะ
ดูคะแนนรวมค่ะ ห้องหนึ่งได้หก ห้องสองได้หก ห้องสามแปด ห้องสี่ได้เก้า ห้องห้าได้แปด ห้องหกได้สาม ห้องเจ็ดได้เก้า ห้องแปดได้เก้าค่ะ ปรากฏว่าผู้ที่มีคะแนนสูงสุดเสมอกันคือห้อง
ห้องสี่ห้องเจ็ด
ห้องสี่ ห้องเจ็ด ห้องแปดค่ะ อ่ะโอเค ห้องที่เสมอกันยืนต่อนะคะ ส่วนห้องอื่นขอเชิญกลับไปนั่งก่อนค่ะ นักเรียนที่เข้าแข่งขันนะคะ จะได้รับเกียรติบัตรทุกคนนะคะอ่ะเชิญกลับไปนั่งรอก่อนค่ะ นักเรียนที่สูงสุดสามห้องจะเข้าสู่การแข่งขันโจทย์ตัดเชือก อ่ะโจทย์ตัดเชือกนะคะ
ครูขอครูขอห้องเจ็ดกับห้องแปดคนละโต๊ะเลยค่ะ
ถ้า ใคร ห้องเจ็ดไปยืนตรงกลางนี้เลยค่ะ โอเค ห้องเจ็ดยืนตรงนี้เลย โอเคต้องใช้กระดานตัวเองด้วยนะคะ
แต่ไม่ครั้งไม่ครั้ง
อ่า ห้องแปดขยับมาตรงกลางนิดนึงก็ได้ค่ะ โอเคค่ะ เอาล่ะ กติกาคือรอบตัดเชือก ข้อที่หนึ่ง ถ้าใครตอบถูกได้คะแนนเลย ถ้าใครตอบผิดก็จะต้องกลับไปนั่งก่อนนะคะ แล้วผู้ชนะก็เข้าชิงต่อ จนกว่าเหลือผู้ชนะเพียงคนเดียว เอาล่ะ โจทย์ตัดเชือกป สอง ข้อที่หนึ่ง เริ่มค่ะ สิบเจ็ด บวก ห้าสิบสอง ลบ แปด บวก สิบห้า บวก ยี่สิบสาม ลบ สี่สิบแปด บวก สิบเอ็ด เท่ากับ เขียนคำตอบค่ะ ชูกระดานค่ะ คำตอบคือ คำตอบคือ หกสิบสอง ค่ะ ห้องเจ็ดกับห้องแปดตอบถูกนะคะหาห้องสี่เชิญกลับไปนั่งก่อนนะคะ
ไปรับลูกไปรับลูก
อ่าดีแล้วค่ะ เยี่ยมเลย ทำได้ดีแล้วค่ะ ต่อไปห้องเจ็ดกับห้องแปด ตัดเชือกข้อที่สองค่ะ ใครตอบถูกชนะเลยนะคะ เริ่มค่ะ ห้าสิบหก บวก สิบสาม ลบ แปด บวก สิบห้า บวก ยี่สิบสาม ลบ สามสิบแปด บวก สิบหก เท่ากับ เขียนคำตอบค่ะ ชูกระดานค่ะ คำตอบคือ เจ็ดสิบเจ็ด ค่ะ ผู้ที่ตอบถูกคือห้องแปดค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะอ่ะเคลียร์กระดานด้วยค่ะ น้องห้องเจ็ดเอากระดานกลับมาวางที่เดิมนะคะ ห้องเจ็ดหนูทำได้ยอดเยี่ยมเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวรอรับเกียรติบัตรนะคะ เอาล่ะห้องแปดเชิญบนเวทีค่ะ รับ winner นะคะ เชิญครูตุ้ยค่ะห้อง The Winner ค่ะ แชมป์กลุ่ม Silver ระดับชั้นป สอง คือห้องแปดค่ะ